โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ อ่า ข่าวลือนะครับผม เป็นข่าวลือของ Iconic Moment แล้วก็ตำนานนะ เวลาเปลี่ยนภาคเนี่ย จะเป็นยังไง ก็จะมีสองแบบแล้วกันนะ นะฮะ จะมีสองแบบอธิบายง่ายๆก็คือเป็นดาวนะครับผม เป็นการ์ดเหมือนกันก็คือ Legendary นะ เปลี่ยนจาก Legend เป็นเป็น Legendary เพิ่ม Dary เข้ามา <laughs> นะฮะ โอเค ก็คือการ์ดตำนานนั่นแหละนะ จากตำนานปกตินะครับผม ตำนานปกติ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นการ์ดตำนานสี่ดาวนะฮะ ตำนานสี่ดาวค่าพลังก็จะเท่ากับตำนานปกติเลยนะฮะ ส่วนไอคอนนะครับผม อันนี้เป็นการข่าวลือนะ บอกไว้ก่อนว่าเป็นข่าวลือนะ ไม่ใช่ความจริงหรือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เป็นข่าวลือที่คาดการมามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน เพราะว่า Iconic Moment เนี่ย มันจะค่าพลังไปเท่าตำนานเนี่ย มันดูไม่แฟร์นะครับผม โยนครับ สมมุตินะ โยนครับ boost แล้วหนึ่งร้อยหนึ่ง boost แล้วหนึ่งร้อยหนึ่งถ้าเปลี่ยนภาค แล้วค่าพลังมันไปเท่ากับตัวตำนานเก้าสิบเจ็ดเนี่ย มันจะไม่แฟร์ไป <laughs> มันจะไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ มันต้องมีอะไรพิเศษขึ้นมาก็คือ ถ้าตัวธรรมดาเป็นสี่ดาวเนี่ย ตัวไอคอนน่าจะเป็นห้าดาวนะฮะ น่าจะเป็นห้าดาวให้มันตันไปเลยอ่ะนะตัวไอตัวตำนานสี่ดาวเนี่ย อาจจะเปลี่ยน อาจจะแบบไม่ใช่เปลี่ยน อาจจะมีการอัปเกรดก็ได้นะ แบบมีโยนครับสองคนที่เป็นสี่ดาว เอามาบวกกัน อัพกัน อัปเกรดกัน ให้เป็นห้าดาวอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็เป็นไปได้นะครับผม เป็นไปได้นะฮะ เป็นไปได้ เหมือนเบคแฮมนะครับผม เบคแฮมตำนานนะฮะ ก็จะลงมาเป็นเบคแฮมตำนานสี่ดาวนะครับผม นะฮะ เบคแฮมตำนานก็จะลงมาเป็นตำนานสี่ดาว ค่าพลังก็จะเท่ากัน เท่าเดิมนะฮะ ค่าพลังเท่าเดิม เปลี่ยนแค่สีการ์ด ไอ้สีการ์ดไม่เปลี่ยนดิ ก็เป็นสีทองเหมือนเดิมแต่เพิ่มดาวเข้ามานะฮะ เป็นสีดาวเทนนะครับผม ส่วนไอคอนนะครับผม ไอคอนก็ทุกคนค่าพลังเท่าเดิม แต่เปลี่ยนเป็นการ์ดตำนานห้าดาวนะฮะ ไอคอนเป็นการ์ดตำนานห้าดาว อย่างเงี้ยมันจะแฟร์นะครับผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะแฟร์และค่าพลังต้องเท่ากับที่ boost ด้วยนะ <laughs> นะฮะ ค่าพลังต้องเท่ากับเวลา boost แล้วด้วยนะ ก็คือโยนครับ boost แล้วหนึ่งร้อยหนึ่ง ตำนานห้าดาวก็ต้องหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกัน ถึงจะแฟร์นะฮะ ถ้าไม่ boost เนี่ยก็ ก็ ก็โอ้โห มันก็ <laughs> มันก็นะ มันก็ได้แหละอ่ะ มันก็ได้แหละ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ดีกว่าไม่ได้เลยแต่ถ้า boost ด้วยแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นตำนานห้าดาวแล้วก็อ่าค่าพลังเท่ากับ boost เนี่ยมันก็จะดีนะนะแต่อันนี้เป็นข่าวลือนะครับผมแต่มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะมีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันยวนครับตัวธรรมดานะครับผมตำนานตัวธรรมดา เปลี่ยนเป็นตำนานสี่ดาวนะฮะ Iconic Moment นะฮะ Iconic Moment เปลี่ยนเป็นตำนานแต่เป็นห้าดาวก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างที่โคนามิกำลังทำก็ได้นะ เอาจริงถ้าสองอย่างนี้มันเปลี่ยนไปเป็นการ์ดตำนานเหมือนกันที่ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยอ่ะ มันมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่มันต้องมีความแตกต่างบ้างเรื่องค่าพลังนะฮะเพราะว่าตำนานเนี่ยก็โหดแต่ไอคอนมันโหดกว่าอยู่แล้วไงนะฮะไอคอนมันโหดกว่าอยู่แล้วมันก็ต้องแบบอ่ะตำนานปกติให้สี่ดาว ไอคอนให้ห้าดาวแล้วกันอะไรเงี้ยมันจะแฟร์มากเลยนะนะคนจะแบบ คนจะแบบโอเคมากตอนนี้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะโอเคมากเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเก็บไอคอนไว้เพื่อไปต่อยอดในในภาคต่อไปนะครับผมโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ถือว่าโอเคนะฮะรับกันได้นะครับผมแต่ถ้าทุกอย่างเปลี่ยนเป็นตำนานสี่ดาวหมดเลยเนี่ยทั้งทั้งตำนานทั้ง Iconic Moment เปลี่ยนเป็นตำนานสี่ดาวเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก จากเอาเงิน เติมไปเพื่อเปิดตำนานนั่นแหละ เพื่อเปิดตำนานทั่วไปที่เป็นที่เป็นแบบบล็อกดอเนี่ยไม่ต่างกันนะมันต้องมีความที่แบบแตกต่างกันบ้างนะครับผมตำนานบล็อกดอกับ Iconic Moment มันต้องมีความแตกต่างกันบ้างเรื่องค่าพลังเวลาเปลี่ยนภาคนะจะสี่ดาวห้าดาวเหมือนตามนี้ก็มันก็โอเคนะแต่นี่มันแค่ข่าวลือนะนะวิเคราะห์เอา นะครับผมก็เราดูอีกทีนะคนวิยังไม่ได้มีประกาศอะไรเพิ่มเติมเรื่องนี้นะฮะ โอเค แหม ก็เอาจริงเรื่องอื่นผมโอเคหมดเลยนะนะเรื่องแบบทั่วไปอย่างอื่นอ่ะมันก็ค่อนข้างโอเคนะแต่เรื่องนี้แหละไอคอนนี่แหละมันทำใจกันลำบากจริงมันทำใจลำบากนะฮะทองไม่หาย eFootball Point ไม่หาย จี พี ก็ไม่หายแต่พวกพวกเอ่อ agent พวกอ่าโค้ดอะไรเงี้ยมันหายอันนั้นก็ ปกตินะครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็ทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าไอคอนมันเปลี่ยนไปไปเป็นตำนานแล้วมันค่าพลังมันเท่ากับตำนานมาเป็นตำนานเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแฟร์นะ เอาจริงมันติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวจริงคนเล่น PES อ่ะเอาจริงนะติดเรื่องนี้เลยเรื่องไอคอนนี่แหละติดเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยในปีนี้นะเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบกงระบบเกมแน่นอนมันดีมันดีขึ้นอยู่แล้วนะมันดีขึ้นอยู่แล้วแต่แต่ที่ทุกคนทำใจไม่ได้คือไอคอน มันใช้เงินเติมมาไง <laughs> มันเลยแบบโอ้โหจริงๆนะครับผมโคนามิก็ฝากด้วยแล้วกัน อันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับผมเป็นข่าวลือที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะฮะส่วน Iconic Moment ที่มีระยะเวลา หกสิบ วันเนี่ยก็คือการ ต่อสัญญาหรือเปล่าที่ผมผมไม่แน่ใจนะนะฮะหกสิบ วัน หกสิบ day อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะต่อสัญญา หกสิบ วันก็คืออาจจะต่อสัญญาหนึ่งครั้งอยู่ได้เป็นเดือนเลยอย่างเงี้ย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะปกติต่อสัญญาเนี่ยจะได้แค่สิบนัดใช่ป่ะ ต่อสัญญาได้สิบนัดอันนี้มันต่อสัญญาได้หกสิบวัน อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะอาจจะต่อสัญญาหนึ่งครั้งได้หกสิบวันเลยแบบไม่ต้องต่อสัญญาเลยหกสิบวันอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ <laughs> นะก็ไม่รู้ถ้าถ้าตรงนั้นมันเป็นความพิเศษมันก็ไม่เอาก็ได้นะอย่างนั้นนะ นะต่อสัญญาได้หกสิบวันสู้แบบเพิ่มค่าพลังให้ยังดีกว่า นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเป็นการคาดเดาคาดการณ์กันไปของต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะก็ไปทางนี้หมดก็คือตำนานเปลี่ยนเป็นตำนานสี่ดาวไอคอนเปลี่ยนเป็นตำนานห้าดาวนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ เราดูกันอีกทีนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.